ตอนนี้ก็เฮามาพ้อไม้ที่เฮาต้องการแล้วเนาะ ซึ่งมันอยู่ทางหลังเฮานี่ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเฮาสิมาเอาอุปกรณ์ เพื่อที่สิเอามาตัด แล้วก็เอาไปแปรรูปเฮ็ดเฮือนรถเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมที่กำลังเบิ่งคลิปของเฮาตอนนี้เนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าคาดำนาเนาะพี่น้อง ตั้งแต่มาแต่ไทย ตั้งแต่หลุดออกจากสถานที่กักกันโควิดกะมาฮอดบ้านก็ออกมานา ฮอดนาแล้วก็คุมดำนาพี่น้อง คุมดำนาตั้งว่าอาทิตย์กว่าเนาะ มื้อนี้บ่ได้ดำนาก็เลยได้มีโอกาสอัดคลิปสิลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง แดดส่องตาเด้อ นี่ก็สิเป็นนาที่เฮาดำแล้วทางหลังเนาะ ทางหลังทางพู้นทางพู้นก็สิเป็นเถียงเฮา ทางนี้ก็เฮาดำแล้วคือกันบ่ทันได้มีน้ำหลายเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกเนาะ น้ำก็เริ่มสิบกแล้วเนาะ ข้าวก็สิตายพี่น้อง ก็ท่าฝนจากเทิงฟ้าพู้นแหละตกลงมา พอสิให้ข้าวมีแรงเนาะ ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ข้าวก็สิตายเบิดแล้ว ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งความแห้งแล้งในทุ่งนาของเราเนาะ ถ้าฝนพี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ นี่เนาะพี่น้อง ก่อน ก่อนหน้านั้นมันสิมีน้ำเนาะพี่น้อง มีน้ำ มีน้ำหลายอยู่พอสมควร บัดทีนี้เราดำมาได้สามสี่มื้อ น้ำมันก็เลยบกบกบก เนื่องจากว่าฝนมันบ่ตก แล้วก็ฝนมันบ่เติมลงมา มันก็สิบกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ข้าวเราก็ถูกแดดเนาะ ถูกแดดเผา ก็ภาวนาให้ฝนตกลงมาเนาะ ชีวิตชาวนาก็รอท่าฝนเทิงฟ้าตกลงมาพู้นล่ะ อยู่ทางพู้นก็สิเป็นอีกนาอีกเจ้าหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นกำลังดำอยู่ เพิ่นยังมีน้ำเนาะ ก็อีกบ่กี่มื้อน้ำเพิ่นก็สิเบิดคือกัน นี่เนาะพี่น้อง นี่ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง เพราะว่าคุมดำนาเนาะ จ้างคนดำนา พู้น ดำมาตั้งแต่พู้น ตั้งแต่เทิงเถียง ดำไปทางพู้น ดำไปทางพู้นแล้วก็ดำมาทางพี้ อันนี้สิเป็นเถียงเอื้อยเนาะ ตัวนี้เถียงเอื้อย เอื้อยก็สิเฮ็ดอยู่ทางลุ่มพู้นอีก พู้นทางกกบกใหญ่พู้นล่ะ ไป เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งความแห้งแล้ง หลังจากที่ฝนบ่ตกลงมาสองอาทิตย์กว่าพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นนาดำเนาะบ่แม่นนาหว่านเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็สิแห้งเริ่มบกเริ่ม เริ่มแห้งลงเรื่อยๆเนาะเนื่องจากว่าฝนมันบ่ตกลงมาแล้วก็ บ่มีน้ำมาเติมเนาะมีแต่ถูกแดด ถูกแดดมันก็เริ่มแห้งลงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็ส่วนมากก็สิเป็นนาดำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ทางเฮาพี่ อยู่ทาง อยู่ทางลาวเฮาบ่นิยมเฮ็ดนาหว่านเนาะ ร้อยละสิบ ที่เฮ็ดนาหว่านนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไร่นั่นก็บ่ได้ดำเพราะว่า น้ำมันเหลือน้อย เฮาก็เลยต้องถิ้มไว้เฮาก็ข้ามมาดำไร่นี่ไร่นี่มันมีน้ำเนาะ ก็ไล่นำน้ำนะพี่น้องบัดทีนี้ไล่ไล่ไล่ ไล่จนทันน้ำ น้ำบ่มีแล้ว เฮาดำมาไร่ใดมีน้ำเฮาก็ไล่ไปดำไร่นั้น พอเฮาไล่ดำจนเบิด ไร่ที่มีน้ำ เฮาก็ได้หยุดพักผ่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เบิ่งความแห้งแล้ง ตัวนี้ก็สิเป็นเถียงเอื้อยเนาะ เถียงเอื้อยเอื้อยก็ดำจากจากหั้นลงไป ลงไปพู้น อันนี้ของเฮาเฮาก็สิดำจากนี้ ดำจากนี้ขึ้นไปพู้นขึ้นไปเถียงพู้นล่ะพู้น พู้นล่ะหม้องไกลๆพู้นล่ะพู้น ไป เดี๋ยวพาย่างเบิ่งความ แห้งแล้งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิไถหุดไว้แล้ว แต่ว่าบ่มีน้ำ นี่ล่ะน้ำก็มีส่ำที่เห็นนี่ล่ะนี่ นี่ส่ำนี้ล่ะ ก็ท่าฝนเนาะ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นของเอื้อยเนาะ นี่ เพราะว่าเอื้อยเพิ่น ได้จูบน้ำ จูบน้ำจากหนองสระ หม้องหั้นจูบมาใส่นี่ ทีนี้มันก็แห้งแล้ว เพราะว่าน้ำเราก็ บ่ทันได้เต็มหนองเนาะก็สิจูบเบิดก็บ่ได้เพราะว่าเราปล่อยปลาอยู่ในหนองอยู่หม้องหั้น ก็เลยจูบได้แต่พอดำแล้วก็มาดำ อันนี้ก็ดำได้ประมาณสามมื้อแล้วพี่น้อง อันนี้ฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง แล้วก็นากำลังดำใหม่อีก ถ้าเป็น นามีน้ำหรือว่าฝนมันตกมาใส่เนาะข้าวมันก็สิขึ้นแล้วก็สิเขียว นี่ก็บ่รู้ว่าจะได้กินข้าวหรือบ่ได้กินเนาะ เบิ่งความแห้งแล้ง นี่เนาะพี่น้อง นี่เบิ่งความแห้งแล้งพี่น้อง เนื่องจากว่าฝนมันถิ่มช่วงมาได้สองอาทิตย์แล้วฝนมันบ่ตกมาใส่เนาะ ก็เหลือแต่ข้างหลังนี่ก็สิเป็น ไร่นาที่เราไถนาหุดไว้ท่าดำเนาะ แต่ว่ามันบ่มีน้ำทีนี้ก็เลยได้ท่าให้ฝนตกลงมาถึงสิดำได้เนาะ เพราะว่า เขต บ้าน บ่าวน้อยอยู่นี่สิบ่มีชลประทานสิบ่มีคลองน้ำเอาไว้สำรองเนาะมีแต่ฝายหรือว่าหนองน้ำของตัวเองที่เอาไว้สำรอง เวลามันแห้งแล้งก็ โป้มน้ำหรือว่าจูบน้ำใส่ตะกร้านั่นเนาะถ้าเราสิจูบมาดำหลายๆจั่งซี้มันก็บ่เพียงพอเนาะ ก็จูบดำได้แค่ สามสี่ไร่ทางหลังนั่นล่ะที่เอื้อยกับพี่อ้ายเพิ่นจูบมาดำเพิ่นก็จ้างเอามื้อนะ เพิ่นจ้างเอาแต่เพิ่น จูบน้ำมาใส่ ดำเอา ไปเดี๋ยวตอนนี้บ่าวน้อยสิพา ไปย่าง หาเลาะป่าเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิพา ไป หาเบิ่งต้นไม้ใหญ่ๆ เพราะว่า บ่าวน้อยสิเอาไปเฮ็ดเรือนรถเนาะพี่น้อง สิเอาไปเฮ็ดข้างรถไถเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะป่าหาเบิ่งเห็ดไปนำเนาะ นี่ก็สิเป็นป่า โคก หัวนาของเราเองเนาะ เบิ่งเห็ดไปนำเด้อพี่น้อง เบิ่งเห็ดไปนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ส่วนมากแล้วมันสิบ่เหลือคนเนาะเพราะว่า แต่เช้าๆคนเขาสิมาหาก่อนเราอีก เขาสิมาก่อนเราเลยเด้อ มันแห้งพี่น้อง มันแห้งเห็ดก็บ่ค่อยสิออกเนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำให้เห็ดออก ถ้าดินมันซุ่มฝนตกลงมาจักหน่อย เห็ดมันก็สิออกคือกัน แต่อันนี้มันแห้งเนาะ มันแห้งแล้งเหลือเกิน เทวดาก็บ่เหี่ยวลงมาแหน่ ข้าวผู้ข้าสิตายเบิดแล้ว บ่ออกดอกพี่น้องเห็ดบ่คือสิออกดอกไปเดี๋ยวตอนนี้บ่าวน้อยสิ พาย่างป่าแล้วก็ ไปหาเลาะเบิ่งไม้เนาะเพื่อที่สิเอาไปเฮ็ดเรือนรถไถหาเลาะเบิ่งต้นไม้ที่มันได้ระดับแล้วเราสิเอาไปเฮ็ด เรือนรถไถเนาะ ไป แต่ตาเรานี่จ้องหาแต่เห็ดนะพี่น้องหาเห็ดลูกงูกเนาะ เห็ดละโงกเห็ดละโงก โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิให้พี่น้องเบิ่งต้นไม้เนาะ ไป ตอนนี้เรากำลังย่างหาต้นไม้ที่เรา ต้องการอยู่เนาะตอนนี้เราก็ยังบ่ทันได้พ้อเนาะ ย่างหาไปเรื่อยๆพี่น้อง หาต้นไม้ที่เราต้องการพู้นล่ะ เพื่อที่สิเอามาเฮ็ดเรือนรถเนาะ หาต้นไม้ที่มันได้ระดับ ต้นนี้ก็ยังบ่ได้ อันนี้สิเป็นไม้แต้เนาะพี่น้อง ไม้แต้บ่มัก อุ้ย เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว พู้นอยู่ทางพู้น ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไป ว่ามันสิเอาได้บ่ นี่ เจอแล้ว อู้ ได้ระดับเลยพี่น้อง นี่ เราสิมาปั๊มเอาต้นนี่แหละเนาะ สิไปเฮ็ดให้รถไถเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮามาพ้อไม้ที่เฮาต้องการแล้วเนาะ ซึ่งมันอยู่ทางหลังเฮานี่ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเฮาสิมาเอาอุปกรณ์ เพื่อที่สิเอามาตัด แล้วก็เอาไปแปรรูปเฮ็ดเรือนรถเนาะ พอแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิเมื่อเอาอุปกรณ์ แล้วก็เอามาตัดไม้ต้นนี้แล้วก็แปรรูปไปเฮ็ดเรือนรถเนาะ ไม้ก็ไม้อยู่ในหัวหน้าเจ้าของเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าไม้อยู่ในพื้นที่ของคนอื่นเนาะ เป็นไม้ที่อยู่ในหัวหน้าเราเอง เป็นไม้ที่อยู่ในที่ของเราเองเนาะ ไปตอนนี้เดี๋ยวบ่าวน้อยขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิเฮ็ดคลิปที่สองก็คือมาตัดไม้ต้นนี้เนาะ โอเคเนาะ บ๊ายบาย